ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของตัวเราเองให้ต่อเนื่องให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบายวางใจให้สบายไม่ต้องประนมมือ ฟังไปด้วยน้อมสำเนียกไปด้วยตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ได้ลุกจากที่พวกท่านได้พากันสร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเสียนะ อย่าพากันปล่อยโอกาสทิ้งอย่าพากันปล่อยเวลาทิ้ง ส่วนศรัทธาส่วนอื่นการทำบุญให้ทานเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยเชื่อบุญเชื่อบาปเชื่อกรรมตรงนั้นมีอยู่ แต่การเจริญสติอาจจะมีเป็นบางช่วงเป็นบางครั้งบางคราว ในหลักธรรมท่านให้เจริญสติให้ต่อเนื่อง จนเอาไปใช้การใช้งานได้รู้เท่าทันใจ รู้ลักษณะของใจ ใจที่ปกติเป็นลักษณะอย่างนี้ ใจที่ไม่เกิดเป็นลักษณะอย่างนี้ใจที่ส่งออกไปภายนอกเป็นลักษณะอย่างนี้ อาการของความคิดอาการของขันธ์ห้าที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจซึ่งเป็นส่วนนามธรรม เป็นลักษณะอย่างนี้ความรู้ตัวของเราต้องให้รู้เท่ารู้ทัน แล้วก็รู้จักทำความเข้าใจ รู้จักกันรู้จักแก้รู้จักละ ชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผลภายในกายของเรา เหตุผลในทางสมมุติเหตุผลในทางวิมุตติเหตุผลตามคำสอนของพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องชีวิตการดำเนินชีวิต ว่าคนเราเกิดมาแล้วมาจากไหนไปอย่างไรมาอย่างไร อะไรคือความเกิดความเกิดเราอาจจะมองเห็นเฉพาะทางด้านรูปธรรม ให้ท่านให้ทำความเข้าใจทั้งรูปทั้งนามความเกิดทางด้านจิตวิญญาณหรือว่าความคิดของเรานั่นแหละ ความหลงนี้หลงมาตั้งแต่ยังไม่ได้เกิด เขาหลงมาแล้วก็มาสร้างภพมนุษย์มาสร้างขันธ์ห้าคือร่างกายของเราส่วนรูปส่วนนาม แล้วก็ปิดกั้นตัวเอง จิตใจของเราก็เกิดต่อ เกิดต่อส่งไปภายนอก แล้วก็เป็นธาตุของกิเลสกิเลสก็มีหลายชนิด กิเลสละเอียดสุดก็คือความเกิดถ้าไม่หลงก็ไม่เกิดแล้วก็มาสร้างขันธ์ห้าปิดกั้นตัวเอง แล้วก็เกิดต่อแล้วก็เป็นธาตุกิเลสต่อ ท่านให้เจริญสติลงที่กายของเรา แล้วก็รู้เหตุรู้ผลเห็นเหตุเห็นผลละกิเลส ให้กิเลสเบาบางลงไปเรื่อยๆคนเราก็ปรารถนาที่จะหาหนทางดับทุกข์หาหนทางหลุดพ้น บางทีก็เดินออกนอกทางบางทีก็ไปยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง เราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจไม่เข้าใจเท่าไหร่เรายิ่งพยายามทำความเข้าใจให้เป็นทวีคูณหรือว่าความเพียรให้เป็นทวีคูณกิเลสเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกันความเกิดจากจิตวิญญาณเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกัน เขาก็หาเหตุหาผลมาต่อสู้เหมือนกัน นอกจากบุคคลที่มีกำลังสติมีกำลังปัญญาแล้วก็รู้จักสร้างตบะสร้างบารมีให้แรงกล้า ขัดเกลากิเลสหยาบกิเลสออกละเอียดออกจากจิตจากใจของเรา จนกระทั่งเข้าสู่ความบริสุทธิ์คือใจที่ปราศจากกิเลส แล้วก็ดับความเกิดวางใจให้เป็นอิสรภาพ ใจก็จะมีตั้งแต่ความสงบความสุขใจที่ไม่มีกิเลสเขาก็ว่าง ใจที่ไม่เกิดเขาก็นิ่ง จิตเที่ยงนั่นแหละ นิพพานก็เที่ยง จิตไม่เที่ยงนิพพานก็ไม่เที่ยง เราจงพยายามเข้าให้ถึงความหมายในสิ่งต่างๆในร่างกายของเราอย่าพากันปล่อยปละละเลยการเจริญสติเป็นอย่างนี้นะ การเจริญสติที่ต่อเนื่องกายวิเวกเป็นอย่างนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้ กิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่เรารู้จักดับรู้จักควบคุมได้ระดับไหนกิเลสเหตุเกิดจากภายนอกมาทำให้ใจของเราเกิดหรือเกิดขึ้นจากภายในของเราโดยตรง กำลังสติหรือว่ากำลังความรู้ตัวของเราเข้มแข็งต่อเนื่องหรือไม่ เราก็ต้องพยายาม สร้างให้มีให้เกิดขึ้นแล้วก็เอาไปใช้ จนกำลังสติปัญญาของเราเห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผลตามดูรู้ทุกอย่างจนหมดความสงสัยหมดความลังเล นั่นแหละ คำสอนของพระพุทธองค์ก็จะเกิดขึ้นที่ใจของเรา มองเห็นความเป็นจริงเราละกิเลสได้ระดับไหน กิเลส หยาบกิเลสละเอียดหรือเราดับความเกิดของใจของเราได้หรือไม่ ก็ต้องพยายามทุกอย่างก็ล้วนจะเป็นธรรม ธรรม ใจของเราคือตัวธรรมใจของเราคือองค์ธรรมกายของเราคือก้อนธรรม แต่เวลานี้ใจของเรายังเป็นโลกยังเกิดยังวิ่ง กายของเราก็เป็นก้อนโลก ถ้าใจคลายออกจากขันธ์ห้าละกิเลสได้ใจก็เป็นองค์ธรรมกายของเราก็เป็นก้อนธรรม กำลังสติปัญญาของเราก็จะค้นคว้าทุกอย่าง จนไม่มีอะไรเหลือที่จะให้ค้นคว้าแล้วก็ทำความเข้าใจกับสมมุติกายเราทำหน้าที่อย่างนี้นะ ใจของเราทำหน้าที่อย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำหน้าที่ของเขา แต่เราใจของเราเป็นหลงไปยึดก็ทำให้กายก็เลยหนักใจก็เลยหนัก ยึดจากข้างในแล้วก็ยึดทั้งภายนอกภายใน นี่ก็เลย หนักตลอดเวลาเราจงพยายาม หมั่นสำรวจหมั่นตรวจตาอยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องของเราทุกคนไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเป็นเรื่องของเรา กิเลสมีมากมีน้อยกิเลสเบาบาง เป็นเรื่องของเราทุกคนจงแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราโทษตัวเราตำหนิตัวเราอยู่ตลอดเวลา จนเป็นอัตโนมัติในการละในการทำความเข้าใจ ทุกคนก็ไม่อยากปรารถนาหาทาง ทุกคนก็ปรารถนาที่จะหาทางดับทุกข์ไม่ปรารถนาที่จะให้ใจของเราเกิดความ ทุกข์ ทุกคนก็ต้องการความสุขแต่การดำเนินวิธีการแนวทางนั้นพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบมาตั้งหลายร้อยหลายพันปีทำความเข้าใจให้ได้ทั้งภายในภายนอกภายนอกก็คือสมมุติในสิ่งที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว เช่นปัจจัยสี่โลกธรรมแปดที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว เราก็ยุ่งเกี่ยวด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติด้วยปัญญากันก็ต้องพยายามกันนะอะไรที่จะเป็นประโยชน์ประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สูงสุดเราดำเนินให้ถึงจุดหมายปลายทางเราไม่ถึงวันนี้ก็ต้องถึงพรุ่งนี้ไม่ถึงพรุ่งนี้ก็ถึงเดือนหน้าเดือนหน้าปีหน้าเพราะว่าวันนี้มีพรุ่งนี้มีเดือนหน้ามีภพหน้ามี มันไม่ถึงจริงๆก็ไปต่อเอาภพหน้าตราบใดที่เรายังดำเนินอยู่สร้างความรู้ตัวให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสักนิดก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำ ปากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสั่งสรรค์ต่อทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถ